วันนี้นะคะ เราไปไดโซะมาแล้วเราก็ได้ เยลน่าจะเป็นเยลลี่ลูกพีช เป็นเยลลี่แหละนุ่มๆ เป็น gummy กวินครับ แกไม่ได้ ว้า นี่ อืม เหมือนโรยน้ำตาลเลยอ่ะหนึบหนึบหนึบ
กลิ่นหวานมาก
เฮ้ยทำไมพี่ป๊อป ป๊อปได้กลิ่นมามาไม่ได้กลิ่นนะ
ไหนเรามาดูไม่เมื่อกี้กลิ่นมัน อ่ามันไม่ไม่มันไม่มีกลิ่นไม่กลิ่นไม่ อุ้ยหมาม่ากินเยลลี่ประวัติศาสตร์ ปกติหมาม่าไม่ค่อยกิน
ถึงไหม
มาอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งบอกรสชาติมัน
ถึงไหมครับ
มันดีนะ เพราะว่าเยลลี่มัน เพราะว่าเนื้อเจลลี่อ่ะ เนื้อเยลลี่เขาไม่ ไม่หวาน
แปลกๆเออใช่มันไม่
แต่ว่ามันหวานไอ้เกล็ดน้ำตาลใช่มัน
มันไม่หวาน
มันมันหวานเกล็ดน้ำตาลข้างนอกที่เคลือบ
ถ้าเป็นตัวเยลลี่มันหวานนิดเดียว
ถ้าใครไม่ชอบกินหวานเขี่ยไอ้น้ำตาลที่มันมัน
แต่สายหวานมันพี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยหวานอะเอ้ยมัน
โอ้ ไม่ค่อยหวานอีกเหรอ
มัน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 ก็หวานแต่ว่า
มันไม่หวานมาก
หนูภาพที่หนูคิดไว้คือมันจะต้องหวานจีอะ
อืม
อ่ะวิน
แต่สัมผัส
เยลลี่
ที่ที่เอาเข้าปากเลยนะ คือมันไม่หวาน ตัวเนื้อเยลลี่ที่มันนุ่มๆ ใหญ่ๆอะไม่หวาน
เห็นไหม
แต่พอเคี้ยว
เกอร์วินไม่กิน
แต่พอเคี้ยว
เจอง่วง
มันแบบ
แต่พอเคี้ยวรวมกันกับน้ำตาลที่อยู่ข้างนอกอะหวาน
น้ำตาลคือยาพิษ
น้ำตาลน้ำตาลคือยาพิษ
อ่ะมาไว้กินมาไว้
น้ำตาลคือยาพิษ
มาว่ากัดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
<laughs>
ระหว่างไอ้พิษแม่อีกว่า
เจ็ดเต็มสิบ มันก็อร่อยแต่ว่ามันก็
ว่าว่ามันมันกลิ่นมันแปลก
ใช่ไหม
นี่กลิ่นลูกพีช
รสชาติ หนูว่ารสชาติ
นี่แหละต้องเป็นกลิ่นนี้
หนูว่ารสชาติมันแปลก
แต่ว่ากลิ่นเขาต้องต้องต้องหนักกว่านี้ มันถึงจะแบบ อย่างนี้ แต่ว่าอันเนี้ย เจ็ดเต็มสิบเหมือนพี่ป๊อปบอกแหละ
อันนี้เท่าไหร่
แต่ถ้าถ้ามันหนึบกว่านี้ เหมือน เหมือนไอ้เจลลี่องุ่นที่อยู่ในเซเว่นอ่ะ จะอร่อยอย่างนี้เลย
เยลลี่เอา
ที่มันเป็นสีม่วงๆนะ
มันก็ม่วงเวลาเยลลี่องุ่น
คุยกันระวังนะข้างหลังจะหลับนะไม่คุยคน ไม่คุยเขานะเมื่อกี้หาวแล้ว
แค่ที่วันหาหมออย่านะแค่ที่วัน เดี๋ยวเลยไปกินส้มตำ
เมื่อกี้หนูหลับไปงีบนึง
นี่
เก๊กินก็ได้พอดูหนังก็ได้